ถามตอบข้อธรรม คำถามที่หนึ่ง ข้าพเจ้าอยากเรียนถามอาจารย์น้องเกี่ยวกับคำว่าอจินไตย ถึงความหมายที่ได้บัญญัติไว้ และความจริงของอจินไตยคืออะไร โปรดเมตตาให้ความจริงแก่มวลมนุษย์ สาธุ คำถามที่สอง เรื่องสัทธรรมสาม คือปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวธ ในฐานะเราเป็นพุทธศาสนิกชน ควรเข้าใจเรื่องนี้อย่างไรครับ อาจารย์น้องไนซ์
เอาละมีคนถามกันเยอะมากระหว่างสัจธรรมครับ ก็คือสัจธรรมมีสามรูปแบบคือปริยัติครับปริยัติคือตำราก็เหมือนการอ่านแบบคำสอนนั่นแหละครับ คือประมาณนั้นครับ ต่อไปครับคืออย่างที่สองครับคือปฏิบัติครับ คือการลงมือทำครับ และเพื่อพิสูจน์แบบทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ครับ ก็คืออันที่สามครับปฏิเวทครับ ก็คือผลที่ได้รับจากการลงมือทำครับ ก็คือผลลัพธ์เราจะแบบแต่ละจิตอะจะไม่เท่ากันครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะการสะสมสภาวะการสะสอนสอนนั่นแหละครับ มันขึ้นกับสภาวะจิตครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่คนถามกันมากเลยก็คืออจินไตยครับ เรื่องก็คืออจินไตยคือเรื่องที่ไม่คาดคิดด้วยจักรู้ด้วยปัญญาแห่งตนครับครับ และจิตปราศจากคน และรับรู้ได้หรือไม่เป็นการรับรู้เป็นนำมาทำให้รู้แจ้งในจิตครับ ก็คืออีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือไม่ควรยึดติดครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ คือจิตปุถุชนครับ ไม่ควรยึดติดครับ กับอจินไตยครับ แล้วถ้ายึดติดอ่ะจะหารับความรู้ได้ไหมครับ ก็คืออย่ายึดติดนั่นแหละครับ มีคนถามกันเยอะมากระหว่างสัจธรรมครับ ก็คือสัจธรรมมีสามรูปแบบคือปริยัติครับปริยัติคือตำราธรรมกันเยอะมากระหว่างสัจธรรมครับ ก็คือสัจกันเยอะมากระหว่างสัจธรรมครับ ก็คือสัจธรรมมีสามรูปแบบ
วิดีโอที่ท่านได้ดูไปแล้วเป็นวิดีโอจากแก๊งน้องไนซ์ซึ่งไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดเอ่อนอกจากน้องไนซ์นี้จะพูดไม่ชัดแล้ว ยังรู้สึกจะหูไม่ค่อยดี แอดมินนี่ไม่มีการตรวจสอบปล่อยออกมาได้ยังไง แม่นกต้องพิจารณาไล่ออกซะแล้วนะ คือคำถามก็มีอยู่สองข้อให้น้องไนซ์ตอบ หนึ่ง เรื่องของอาจินไตย สอง เป็นเรื่องของสัทธรรมสาม ย้ำคำว่าสัทธรรมนะ แต่น้องไนซ์ไปบอกว่าสัจธรรมสาม ซึ่งมันเป็นคนละเรื่อง นะ เรื่องของสัจธรรมกับเรื่องสัทธรรมมันคนละเรื่องกัน นะนอกจากเด็ก ปากไม่ดีพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย หูยังไม่ดีอีก แล้วก็ไม่ได้อ่านเลย นะทั้งทั้งที่ไอ้ตอนต้นก็ มีบอกอยู่ว่าเป็นสัทธรรม ไม่ใช่สัจธรรม <laughs> คนละเรื่อง เอาไหนๆเด็กก็ตอบคำว่าใช้คำว่าสัจธรรมแล้ว หลวงพ่อก็อธิบายหน่อย คลิปนี้อาจจะต้องแบ่งเป็นสามคลิปนะ <laughs> อธิบายที่เขาไม่ได้ถาม คือคำว่าสัจธรรม สัจธรรมเนี่ยเรียกคำสั้นๆว่าธรรมก็ได้ธรรมะก็ได้ สัจธรรมก็คือความจริง นะ ธรรมะก็คือความจริง ธรรมะเนี่ยในความหมายเนี่ย อ่า หลวงพ่อพุทธทาสบอกไว้ว่ามีสี่ความหมาย คำว่าธรรมะ หรือคำว่าสัจธรรมนี่นะ สัจธรรมแปลว่าความจริงก็ได้ ธรรมะคือความจริง นะ ธรรมะมาจากคำว่าธรรมชาติ หนึ่งมาจากคำว่าธรรมชาติมีสี่ความหมายความหมายที่หนึ่งคือธรรมตัวธรรมชาติ ตัวธรรมชาตินี่จะเรียกทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ หมายถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้จักก็ตามที่เราไม่รู้จักก็ตามที่เป็น วัตถุก็ตาม ที่เป็นนามธรรมก็ตาม อ่า ที่เป็นพลังงานก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ตั้งแต่ขี้ฝุ่นเม็ดหนึ่งถึงจักรวาลเนี่ย เรียกว่าธรรมะ <laughs> อ่า คือเรียกทุกอย่างเลยที่รู้จักทั้งไม่รู้จัก นะที่ยังไม่เคยไม่ค้นพบหรือที่ค้นพบแล้ว <laughs> เรียกว่าธรรมะ คำเดียวสั้นๆ ความหมายที่หนึ่งคือตัวธรรมชาติ ความหมายที่สองเนี่ยในตัวธรรมชาติเนี่ยหรือตัวธรรมะเนี่ย มันจะมีกฎควบคุมอยู่ นะ กฎใหญ่ที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือกฎของไตรลักษณ์ นะไตรลักษณะนะ คือมีลักษณะสามประการ หรือสามัญลักษณะ หนึ่งคือความเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง สอง คือความทุกขัง สาม คือความเป็นอนัตตา กฎเนี่ย อันนี้เป็นกฎใหญ่นะ ทุกๆกฎในโลกนี้ของวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนักเคมีนักชีวะฟิสิกส์ จะรวมอยู่ในกฎใหญ่อันนี้ กฎของพระพุทธเจ้าอยู่ภายใต้กฎของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ เป็นกฎใหญ่คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะ กฎฟิสิกส์กฎเคมีกฎอะไรหนีกฎนี้ไม่พ้น <laughs> หนีกฎกฎใหญ่ของพระพุทธเจ้านี่ไม่พ้น อายุตัวอย่างเช่น ธรรมชาติเนี่ย กฎที่ควบคุมอยู่เนี่ยในธรรมชาติเนี่ย นะ กฎที่ควบคุมว่า โลกต้องเอียงกี่องศา และต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น นะ หรือกฎของไอน์สไตน์อย่างเงี้ย นะ มันก็ต้องมีกฎบังคับอยู่อะ เรื่องอากาศกาลเวลาเนี่ย กฎของไอน์สไตน์ นะ เอ่อ <coughs> ทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ย มันก็ขึ้นกับกฎไตรลักษณ์อยู่ดีอะ <laughs> วันนี้ไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ นะ คำว่าอนิจจังเนี่ยตั้งแต่สิ่งที่เล็กที่สุดเลย ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ มันมีความเป็นอนิจจังอยู่ในตัวนะเห็นไหมมันมีนิวเคลียส มีโปรตอนอยู่ตรงกลาง มันมีการเคลื่อนไหวนะ สิ่งที่เล็กที่สุดที่เราต้องเรามองไม่เห็นนะ <laughs> ชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจต้องใช้ทางวิทยาศาสตร์ เข้าใจ ถ้าชาวบ้านเข้าใจสิ่งที่ง่ายๆก็ตาม เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยหรือหลวงพ่อนั่งอยู่เฉยๆตอนเนี้ย จริงๆหลวงพ่อไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ หลวงพ่อเคลื่อนตัวด้วยความเร็วมากมากกว่ารถยนต์อีก <laughs> เพราะโลกมันหมุน นะ นอกโลกโลกมันหมุนรอบตัวเองอ่ะ นอกจากมันหลบหมุนรอบตัวเองดวงอาทิตย์เนี่ยมันหมุนอีกอ่ะ <laughs> มันเคลื่อนไหวอีกอ่ะ โอ้มันไม่รู้เคลื่อนไหวเร็วเท่าไหร่แค่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย แต่ความเป็นจริงไง สัจธรรมจริงๆมันไม่ได้อยู่เฉยๆ มันมีความเป็นอนิจจังอยู่ในตัว นะ คือหนึ่งสี่ความหมายคือหนึ่งตัวธรรมชาติ สองตัวกฎที่ควบคุมตัวธรรมชาติอยู่ นะในความหมายของว่าธรรมะหรือสัจธรรมนี่นะ คราวนี้ไอ้สามเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีหน้าที่ของมันนะ <laughs> ทำหน้าที่ของมัน นะ ไอ้สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตาม สิ่งมีชีวิตก็ตามมันก็ต้องมีหน้าที่ของมันนะ ใช่ไหมถึงเวลามันก็เปลี่ยนแปลงตามกฎของอนิจจัง คราวนี้มันมีหน้าที่ หน้าที่เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตรวมทั้งมนุษย์เราด้วย นะ ต้นไม้ก็ตามต้นไม้ถ้ารากมันไม่ทำหน้าที่เป็นไงต้นไม้ก็ตาย เราเหมือนกันนะ นะ เราเนี่ยถ้าเราไม่ทำหน้าที่อวัยวะร่างกายเราไม่หน้าที่ทำหน้าที่สักชิ้นหนึ่งเงี้ย เราเห็นว่าหน้าตานี่เราชอบหน้าตาเราสวยตาสวยลิ้นอะไรอะไรสวยเนี่ยนะ นะ แต่ถ้าตูดมันไม่ทำหน้าที่สักเสียอาทิตย์หนึ่งเงี้ย แหมเราเราไม่สบายนะ สิ่งที่เราเห็นว่าเออมันมันมันเป็นอวัยวะที่ที่ต่ำอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเกิดมันแอนตี้ขึ้นมาไม่ทำหน้าที่เนี่ยก็เป็นปัญหา ใช่ไหมหน้าที่ กรณีหน้าที่ของมนุษย์เนี่ยก็มีเรื่องความดีความชั่วเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ เมื่อมีความดีความชั่ว นะ หรือการกระทำมันก็เกิดผลของมันคือความดีความชั่ว อ่า อ่าหรือความสุขความทุกข์ อ่า ความหมายที่สี่ก็คือผลของการกระทำ จากการทำหน้าที่ อ่าคือผลนะ ไม่ใช่เหตุนะ <laughs> อันนี้น้องไนซ์จะพูดเรื่องอริยสัจสี่ สลับกัน หน้าที่ คือคือการกระทำ นะ น้องไนซ์ก็บอกทุกข์คือกรรมอันนี้ไม่ใช่ ความทุกข์เป็นผลของการกระทำ action action คือการกระทำ reaction คือผลกรรมผลของการกระทำ เด็กจะพูดสลับกัน ด้วยความไม่เข้าใจ ในอริยสัจสี่เคยพูดไปแล้ว <laughs> อันที่สี่ก็คือ ผลของ จากการทำหน้าที่ก็คือความสุขความทุกข์อะนะ หรือบุญบาปอะ